สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Mercedes-Benz SLK สองร้อย รหัส อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ลูกค้าติดต่อนำรถเข้ามานะครับ เนื่องจากปัญหาเบาะบริเวณปีกด้านซ้ายคนนั่งนะครับ ถลอกเป็นรอยเล็กน้อยครับผม อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับ ปีกบริเวณนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติที่รถรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรอยเพราะว่าปีกค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะครับ บริเวณที่ผมเอานิ้ววงเนี่ยนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับ ลูกค้าเคยซ่อมไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ยังทนดีครับ เลยกลับมาซ่อมอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งคนขับมีการใช้งานอย่างหนักหน่วงนะครับ แต่ก็ยังทนอยู่ครับ อ่า เราทำโดยไม่ถอดนะครับ เรา marking แล้วก็พ่นในรถได้เลยครับผม ผลงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาซูมดูกันชัดๆเลยนะครับผม ว่าออกมาเป็นยังไง เห็นไหมครับ รอยแตกไม่มีแล้วนะครับผม อายุการใช้งานทนทานนะครับ ยืนยันจากอีกฝั่งหนึ่ง ลูกค้าเห็นแล้วถูกใจนะครับ เลยบอกให้เราพ่นใหม่ให้เกือบทั้งตัวบางๆครับผม เพื่อให้มันดูด้านเหมือนตอนใหม่ๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่พบปัญหาแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ